Solo Player วันนี้นะครับ ขอนำเสนอเรื่องการถ่ายงานสัมมนาครับ พอดีวันนี้ผมมาถ่ายงานสัมมนาที่โรงแรมนะครับ ก็เลยคิดว่าจะอัดคลิป การต่อวงจรก็ดี การใช้อุปกรณ์ก็ดีเนี่ย ให้เพื่อนๆได้ดูกันว่า ถ้าเพื่อนๆสนใจทำสายงานแบบนี้นะ มันจะต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้าง ขั้นพื้นฐาน แล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องระบบเสียงเป็นยังไง และระบบภาพเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูนี่ครับ องศากล้องนะครับ อันนี้เป็นกล้องวายนะ กว้างแบบนี้เลย แล้วก็อันนี้เป็นกล้อง close up แต่ถ้าเกิดว่าพิธีกรลงมาเดิน เราก็สามารถที่จะซูมเอา แล้วก็แพนตามพิธีกรได้ ว่าเขาเดินไปไหนนะ แล้วก็ close up เข้าไป ว่าเขาเดินไปไหน เดินตรงนี้ เดินยังไงนะครับ แล้วก็จะตัดสลับสองกล้องนี้แหละ ให้ โอ บี เอส หลักๆคือสองกล้องนี้แต่ดูก่อนว่าลูกค้าต้องการกล้องเสริมไหม ถ้าต้องการกล้องเสริมเนี่ยเราไปหามุมวางอีกทีหนึ่ง ทีนี้เราใช้ โอ บี เอส เราก็ต้องมีอุปกรณ์สำคัญนะครับ อุปกรณ์ต่อมาก็คือ นี่เลย Sound Sound Card หรือว่า Audio Interface เดี๋ยวเราจะรับเสียงจาก Mixer เข้าตัวนี้ต่อเข้าคอม อันนี้เราจะรับภาพจาก Switcher เข้าโน้ตบุ๊ก อันนี้จอเสริม Viewer นะครับ เอาไว้มอนิเตอร์ว่ากล้องหนึ่งอยู่ไหน กล้องสองอยู่ไหน เดี๋ยวดูอีกทีว่าจะใช้จอเพิ่มหรือเปล่านะครับในส่วนของวงจรภาพนะครับ ก็มีกล้องหนึ่ง กล้องสองนะ ต่อผ่าน Micro เอช ดี เอ็ม ไอ ผ่านเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ แปลงทั้งสองช่องวิ่งมาเลยครับ เข้า Switcher ช่องหนึ่งและช่องสอง อันนี้เราต้องจำให้ได้ หรือถ้าจำไม่ได้เนี่ย เราต้องต่อจอ Preview แบบนี้นะครับ ให้รู้ว่ากล้องหนึ่งคืออะไร กล้องสองคืออะไร กล้องสามคืออะไร กล้องสี่คืออะไร กล้องนี้ standby เตรียม กล้องนี้ on on air อยู่นะครับ แต่นี้ในฐานะสองช่องเนี่ย ผมไม่รู้ลูกค้าจะเพิ่มกล้องอีกสักตัวไหม ก็เลยต่อเผื่อไว้ ต่อจอเผื่อไว้ ถ้าเราต้องการให้เขา standby เราก็กดตรงนี้ เห็นไหมครับ กล้อง standby จะเปลี่ยนไป แต่ถ้าเราต้องการที่จะตัดเลย เราก็กด cut เลย ฟืบ เขาก็จะเปลี่ยนมาสลับ on air ในส่วนของภาพนะครับ ก็คือเนี่ยออกไปฟืบ เข้า Capture Card Capture Card ต่อเข้า ยู เอส บี ที่ computer อีกอันหนึ่งก็คือเราจะมา add capture card เข้ามานะครับ ก็คือนำภาพจากกล้องของเราเนี่ยเข้ามาที่ computer ของเราก็เปิดก็เลือกไปที่ capture card ครับ ใน Kira Duo เนี่ยมี สอง channel นะครับ channel หนึ่ง กับ channel สอง ลองเลือกดูอ่ะตัวนี้เป็น channel หนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดเลือก channel สอง ภาพไม่มาก็จะขึ้นเป็นสีรุ้งแบบนี้ครับผม ก็กลับไปเลือกที่ channel หนึ่ง เหมือนเดิมนะครับ เพื่อที่จะเอาภาพมาใช้งานนั่นเองครับผม เสร็จแล้วก็กดโอเคกันเลย เรียบร้อยครับ ตอนนี้ภาพมาที่นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ กล้อง หนึ่ง กล้อง สอง เห็นไหมตัดสลับ แล้วพอเราไปกด transition ข้างบนปุ๊บ มันก็จะออกไปสู่โลก on air เวลาเราทำไลฟ์เนี่ยมันต้องกด transition ด้วยครับ เวลากดอัดเนี่ย ในส่วนต่อมาเรามาที่ setting ครับผม แล้วก็มาดูกันที่ audio ครับ audio ตัวนี้ผมเลือก audio interface เป็น Zoom นะครับ ก็คือเอาเสียงจาก Zoom เข้ามาที่ตัวโปรแกรม โอ บี เอส ของเราครับผม audio interface ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ output นะครับ recording นะครับ เราก็มาดูกันว่าเราเซตเป็น เอ็ม พี โฟร์ หรือยัง output ไปวางไว้ที่ไหนนะครับ เท่านั้นเลยนะครับ ส่วนตัววิดีโอนะครับ เราก็เลือกเป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับ Full เอช ดี อันนี้เราก็เลือกตรงนี้เซตให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วกดโอเคออกมา ก็จะได้ภาพแล้วครับ ทางนี้ทั้งภาพและเสียงนะครับ ในส่วนของเสียงกันบ้าง เสียงเนี่ยก็จะใช้เป็นตัว Audio Interface เดี๋ยวเราจะติดไมค์ Wireless ตัวรับสัญญาณที่ตัวนี้ โดยใช้ช่อง เอ็กซ์ แอล อาร์ ตัวนี้รับมา แล้วจ่ายออกไป สอง ช่องทางนะครับ ช่องทางแรกคือเป็น ยู เอส บี มาเข้าที่นี่โน้ตบุ๊กนะครับ ส่วนอีกช่องหนึ่งเนี่ยเราจะเอาเป็น Monitor Out กลับเข้าไปที่กล้องเพื่ออัดเป็น สอง เสียง มีซอสไว้ สอง เสียงกันไว้ เดี๋ยวเราจะใช้สายตัวนี้ต่อกับ Line Out ของเครื่องเสียงนะครับ เป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ แล้วก็ส่งผ่าน สามจุดห้า เสียบเข้ากับตัวส่งนี้เลย ช่วงเช้าจะใช้เป็น ไมค์ Wireless ก่อน เดี๋ยวช่วงบ่ายเราจะใช้เป็น ยู เอช เอฟ นะครับ เพื่อจะสลับกันชาร์จไฟได้ ก็เสียบแบบนี้ แล้วให้เขาส่งสัญญาณมาที่ transmitter แล้วเอา transmitter เราเนี่ย ต่อ เอ็กซ์ แอล อาร์ แบบนี้ ต่อ เอ็กซ์ แอล อาร์ แบบนี้ เข้าที่รูนี้เลย ฟึบ เพื่อไปเข้า Audio Interface ของเรา งานเข้าแล้วครับทุกคนเสียงไม่มา เนี่ยนะ ผมลองเทสนะ อันนี้คือไมค์ตัวนี้นะครับ นะ เช็ค one two one two เช็ค เห็นไหม เคอร์เซอร์ตัวนี้กระพริบไหม เช็ค one two one two เช็ค ตัวนี้มันต่อ line out มาจากมิกเซอร์ที่อยู่ตรงนู้น มิกเซอร์อยู่ตรงเนี้ย ต่อ line out มานี่ ส่งสัญญาณมาที่นี่ แล้วผมพูดไมค์ มันเป็นไมค์ B นะ เนี่ย เคอร์เซอร์ เช็ค one two one two เช็ค test test เคอร์เซอร์ไม่กระพริบนะ พอผมเปิดไมค์ A ขึ้นมาปุ๊บ เช็ค one two one two check test เห็นไหมไมค์ A กระพริบ คือถ้ามี line out มาเนี่ยไอเนี่ยมันต้องกระพริบ cursor มันต้องกระพริบ นี่นะ ผมเอาตัวส่งอยู่ตรงนี้ ต่อสายมาแปลงเป็นแจ็คแบบนี้ แล้วก็มาที่ mix ตัวมิกเซอร์ตัวนี้ตอนแรกเขาส่ง line out มาแล้วมันไม่ออก เขาไปส่ง line in มาให้ตัวนี้ เสียงไม่มา ผมก็เลยเฮ้ยแย่แล้ว เลยมาเดินดูปรากฏว่าช่อง headphone ก็ช็อต G นะครับ Studio Out ก็ช็อต G เหมือนกัน peak มาแรงมากสัญญาณ มาเจอนี่ครับ group out ที่พอจะใช้ได้ แล้วก็ group out ตัวนี้ดีมากๆ ตรงที่มันมีบาร์ตรงนี้สไลด์ ผมก็เลยสไลด์บาร์เบาๆ ให้เสียงมันไปพอได้แล้วไปเพิ่มทางนู้นเอาเอง หลายอย่างเลยครับ ใช้ gain ลดเอาจากซูม กลับมาดูที่ Audio Interface ของเรานะครับ ก็จะเห็นว่ามีสัญญาณไฟกระพริบกระพริบแล้วนะ นี่ไมค์ B ไฟสัญญาณกระพริบเรียบร้อยนะครับผม ถือว่าสัญญาณมาแล้ว ตัวรับไมค์มาเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ เข้า Audio Interface นะครับผม มาดูกันที่ในตัว โอ บี เอส กันบ้างนะครับ มาดูสัญญาณที่ตัว โอ บี เอส ก็จะเห็นว่าสัญญาณไมค์กระพริบขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ใช้งานได้เรียบร้อย ถือว่าเสียงมาเป็นปกติแล้วครับ ไปเราก็จะมาจัดเรื่องของแสงนะครับ ให้แสงที่กล้องเนี่ยทั้งสองตัวคล้ายๆกันนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาที่ออกไปที่คลิปวิดีโอที่ โอ บี เอส แล้วเนี่ย แสงจะไม่เพี้ยนกันมากเวลาตัดสลับไปมานะครับ ตรงนี้กล้องหนึ่งกล้องสอง แสงจะใกล้เคียงกัน แล้วก็สีจะใกล้เคียงกันมากๆนะครับ ในส่วนของสไลด์นะครับที่เราจะทำการต่อตัวนี้เขาเรียกว่า Wireless เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ชาร์จแบตตัวนี้มาให้เต็มนะครับ จะมีตัวรับกับตัวส่ง ตัวหนึ่งเราจะไว้ไว้ที่ข้างๆเวทีครับ ต่อออกมาจาก splitter ของจอโปรเจคเตอร์นะครับผม แล้วก็ตัวรับเนี่ยเราก็เอามาไว้ที่ตัวโน้ตบุ๊กของเราต่อเข้า switcher นะครับ ทั้งสองตัวนี้ก็จะทำงานคู่กันในการส่งภาพสไลด์เข้ามาในการอัดสดของเราในครั้งนี้ครับ ต่อมาก็คือการทำความสะอาดหน้าเลนส์ครับผมก่อนจะอัดก่อนจะถ่ายคลิปทุกครั้งนะครับ ต้องทำความสะอาดหน้าเลนส์ไม่งั้นภาพอาจจะมีฝุ่นมีไอติดเข้ามาด้วยนะครับมันเป็นงาน สอง วันนะครับ วันแรกเราก็ทำงานตามปกติที่เราเซตไว้เลยเหมือนเดิมเลยนะครับ ส่วนวันที่สองเนี่ยผมเอา gimbal มาต่อเพื่อให้ตัวกล้องเนี่ยสูงขึ้น แล้วก็เวลา pan ซ้าย pan ขวาเนี่ยภาพมันเนียนมัน smooth มากขึ้นนะครับ แล้วก็อย่างเวลาคนเดินตัดไปตัดมาเนี่ยจะได้ไม่ติดที่กล้องเราด้วยนั่นเองครับเพราะกล้องเราสูงขึ้นอีกนิดนึง โอเค เป็นไงกันบ้างครับกับการตามติดชีวิตการทำงานของผมในครั้งนี้นะครับผมหวังว่ายังมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับเรื่องของการต่อวงจรก็ดีหรือการแก้ปัญหาหน้างานก็ดีนะครับส่วนเพื่อนคนไหนที่ชอบคลิปแบบนี้อยากจะตามติดไปดูชีวิตผมในการทำงานอีกนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วถ้ามีงานไหนเจ๋งๆมีอะไรที่มันรู้สึกว้าวๆอีกก็จะมาพาไปดูกันอีกนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปเก็บของก่อนนะครับขนของมาเยอะมากแล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ